สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวโรงรถใหม่นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะคลุมผ้านี้นะครับผม นี่นะครับก็นานๆจะได้จอดพร้อมหน้านะครับ นะครับผม ดูนะครับ ก็โอเคนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับผม นะครับ ก็ นี่นะครับก็ไฟเลี้ยวมันหลุดนะครับ นี่ เดี๋ยวก็ไปหาโน้ตใจเอาไม่เป็นไร ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ เดี๋ยวเลื่อนในตรงก่อน โอเคนะครับ นี่นะครับพอจอดอยู่นะครับ มันก็ไม่สวยเท่าไหร่นะ เมื่อก่อนก็จอดตรงนั้นนะครับ ก็ โอเคนะครับ เริ่มมาจอดนี้แล้ว โอเคนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดี